ยังอยู่ที่เรื่องอยากคบคนดีๆ อยากคบหาคนดีๆ อยากเจอคนดีๆ อยากไอ้สิ่งแวดล้อมดีๆ มีคนดีๆเข้ามาในชีวิตจะต้องทำอย่างไรนะคะ นี่คือหลายคนที่เจ็บปวด เจ็บปวดจากความรักครั้งแรก เจ็บปวดกับสามีที่นอกใจ สามีทิ้ง ไม่รับผิดชอบครอบครัวแล้วเธอเองก็อยากเริ่มต้นใหม่ บางคนบอกเข็ดแล้วชีวิตนี้ไม่อยากมีใคร แต่บางคนก็บอกว่าแต่อยากเริ่มต้นใหม่อะค่ะ แต่มันไม่ใช่ไม่อยากเจอใครหรอก แต่มันไม่มีคนดีๆ แล้วก็บางคนเนี่ยเจอความบาดเจ็บซ้ำๆ ไอ้คนแรกก็ไม่ดี คนที่สองก็ไม่ดี ก็เลยคิดว่าโลกเนี้ยมันไม่มีแล้ว ซึ่งคนดีจริงๆไม่ใช่ ที่เราเจอคนที่สองและคนที่สามไม่ดีเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราไม่ได้เรียนรู้จากคนแรก เราไม่ได้เรียนรู้ เราไม่ได้คัดเลือกและคัดกรองหรือเราเลือกไม่ได้ ที่เราเลือกไม่ได้เพราะว่า เรายังไม่ดีพอที่จะดึงดูดคนดี ขอโทษนะมันแรง มันแรง ยาครูจะแรง จะไม่ใช่แบบว่า sugar coat ไม่เติมน้ำตาลนะคะ เจ็บแต่จบเลย ถ้าตั้งใจฟังและอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะ ต้องอยากเปลี่ยนจริงๆนะ ไม่ใช่ฟังไปเรื่อยๆ บางคนฟังไปแล้ว บางคนฟังคลิปครูเป็นปีๆก็ไม่เห็นว่าชีวิตจะดีขึ้น มันไม่ได้เกี่ยวกับการฟังคลิปครูหรอก มันแบบคุณฟังแล้วคุณไม่ไม่ตีความแล้วก็ไม่ได้เอาไปลงมือทำนึกออกไหมมันเหมือนกับคุณอ่านคู่มือขับรถอะอ่านไปเถอะเออ แต่คุณไม่เคยขับรถเลย คุณไม่เคยไปนั่งหลัก คุณไม่เคยลงมือทำจริงๆนะคะ หลายคนทุกคนนะพูดเหมือนกันหมดแหละอยากเจอคนดี อยากเจอบัณฑิต อืม ครูเคยบอกหลายครั้งนะคะ ว่ามนุษย์เราให้แบ่งเป็นสอง สองกลุ่มใช่ป่ะ คนพาลกับบัณฑิต เออ คบคน คนพาลพาล อุ้ยจะโบราณเนาะ พูดเหมือนคนแก่เลย <laughs> คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล แน่นอนค่ะ เราอยากมี เราอยากมีเพื่อนบัณฑิต แต่ใจเราบัณฑิตหรือเปล่าล่ะ อันนี้จริงๆ อ่ะ คุณอยากมีเพื่อนบัณฑิต เออ จะได้ไป ไปดูบอล จะได้ไปแทงพนันบอลกัน <laughs> มันก็ไม่ใช่ป่ะ เออ ใช่ไหม คุณอยากมีเพื่อนบัณฑิต จะได้ไป เอ่อ กินเหล้าเมายา สำมะเลเทเมาด้วยกัน เขาก็ไม่เป็นทางเดียวกับคุณไง เหมือนกันค่ะ คุณอยากเจอคู่ชีวิตที่ดี ดีหรือยังอะ เออ เพราะนั้นทีนี้เรามาดูว่า อ้าว แล้วคนดีเขาจะเลือกเราได้ยังไง คนดีเขาจะมาเจอ ก็วันๆไม่เจอคนดีๆเลย ถ้าหนูเจอคน มันไม่ใช่คุณไม่เจอคนดี เอาจริงๆนะ ครูตรงและแรงแล้วจบนะ ต่อให้ถ้าเราไม่ดีพอนะ เรายังไม่ทำตัว อ่า ไม่ ไม่ ไม่พัฒนาคุณค่าของเราให้ดีพอเนี่ย ต่อให้เราเจอคนดี คนดีเขาก็ไม่เลือกเรา จริงๆ เพราะคนดีเขาก็มีความคิดไง เขาถึงเป็นคนดีไง บัณฑิตอ่ะ เออ บัณฑิตอ่ะ คือคนที่อะไร ไม่จบเป็นยามครูไม่ได้ครูครูเคยบอกหลายครั้งว่าบัณฑิต ไม่ได้แปลว่าสวมชุดครุยหรือใส่ใส่ชุดปริญญาเป็นบัณฑิตเหมือนกันไม่ใช่ บัณฑิตในทางธรรม ไม่ใช่บัณฑิตทางโลกนะบัณฑิตทางโลกคือคนจบปริญญาใช่ไหมบัณฑิตทางธรรมคือคนที่คิดดีพูดดีทำดีใฝ่ไปในทางดีเพราะนั้นชีวิตเขาดีแน่นอนค่ะ รวยไม่รวยอีกเรื่องนึงบัณฑิตรวยก็มีความสุขจนก็มีความสุขฐานะปานกลางก็มีความสุขคนขึ้นชื่อว่าบัณฑิตเนี่ย ไม่ว่าจะมีสถานะทางการเงินยังไงเขาก็มีความสุข ตัดภาพมาที่คนพาล คนพาลจนก็ข้นแค้น ปานกลางก็ไม่พอใจ รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวนะรวยก็ยังไม่พอ รวยก็ยังรู้สึกว่ากูรวยได้อีกกูยังรวยกว่านี้ได้อีกคือยังไงพูดง่ายๆคนที่มีใจเป็นคนพาลน่ะ อยู่ในจุดไหนของเศรษฐฐานะมีชีวิตระดับไหนก็ไม่มีความสุข ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นจริงๆการเป็นบัณฑิตเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยฟังแล้วดูดีนะว่าเป็นบัณฑิตแล้วเป็นคนดีแล้วทุกข์ไม่ใช่ บัณฑิตจะมีความสุขค่ะ อืมจริงๆแต่คนที่แซงเป็นบัณฑิตหรือว่าตัวเองสร้างภาพว่าฉันดีมากเลยธรรมะธรรมโมมากคนนั้นก็บาปคนนี้ก็บาปอันนั้นไม่ใช่บัณฑิตจริงบัณฑิตจริงไม่เป็นแบบนั้น บัณฑิตจะมีความสุขรู้ป่ะ คือคิดดีพูดดีทำดีใฝ่ดีปรารถนาดีต่อผู้อื่นมีเมตตาด้วยมีน้ำใจด้วยเออแต่ไม่ใช่ให้คนเอาเปรียบนะมีน้ำใจเฉยๆนะเออ เลือกทำสิ่งดีๆทีนี้อ้าวเฮ้ยพูดแล้วดูดีจังเลยคุณแล้วเมื่อไหร่หนูจะเจอคนแบบนั้นนะ มันไม่ได้อยู่ที่เมื่อไหร่หนูจะเจอเขาแต่มันว่าเมื่อไหร่หนูจะควรแล้วอ่าคุณสมบัติหนูจะพอที่จะเจอคนเหล่านี้ นึกออกไหม สังคมเลือกเราหรือเราเลือกสังคมทั้งสองอย่าง ห้าสิบ ห้าสิบ บางคนบอกเราเลือกสังคมเนี่ยหนูจะไป บางคนมาปรึกษาลงทุนไปอบรมอะไรบางอย่างครูก็ไม่แน่ใจนะเห็นเขาบอกว่าเป็นคนที่แบบจบมันเป็นปริญญาโทแล้วก็มันจะมีงานสัมมนา แล้วเขาว่าค่าเข้างานสัมมนานี่เป็นแสนเลยแล้วเขาบอกครูว่าแต่เขาบอกว่าถ้าเอ่อเสียเงินเป็นแสนเนี่ยไปกินข้าวจิบน้ำชาประมาณนี้เลยนะกับคนระดับ เจ้าของโน่นเจ้าของนี่เจ้าของนั่นเจ้าของโน่นคนรวยๆแล้วถ้าหนูเข้าไปหนูจะไปเจอคนรวยๆนะ ครูอะคนเกลียดเยอะเหมือนกัน <laughs> เพราะครูตรง ทำไมตรงวะไม่ใช่ปากเสียเนี่ยครูรู้สึกไม่อยากให้ใครมาเสียเวลากับครูไงเออครูพูดตรงๆเลยว่าแล้วเขาจะคบเองปะล่ะ เออ เองเสียเงินลงทุน เป็นแสนเพื่อจะไปเจอคนที่เขา success เพื่อจะไปเจอคนที่เขาประสบความสำเร็จ ไปอยู่ใกล้ๆคนรวย แบบนี้คนขับรถก็รวยหมดดิ ขับรถให้เจ้านายเอ่อเจ้าของมันเจ้าทรงเจ้าสัวพวกคนขับรถก็รวยหมดแล้วมันอยู่ใกล้คนรวยขับรถให้คนรวยนั่งทุกวันเลย มันใช่ป่ะมันไม่ใช่แค่คุณไปอยู่ใกล้เขาหรือคุณไปมี connection เขาอุ้ยฉันรู้จักคนนี้ฉันรู้จักเจ้าสัวนี่นี่นี่ ฟังนะ เขารู้จักคุณ หรือเปล่า คุณน่ะรู้จักเขา อ๋อคุณไปเข้าสัมมนาแบบนี้เพื่อจะไปเจอด็อกเตอร์นั่นไปเจอคนนั้นคนนี้เพื่อคุณอยากรู้จักเจ้าสัวคนนั้นคนนี้คุณน่ะรู้จักเจ้าสัวคนนั้นน่ะแหละ คุณรู้จักเขาคุณไปนั่งร่วมงานเดียวกับเขา เขารู้จักคุณหรือเปล่า ประเด็นมันอยู่ตรงนั้น เออ คุณไม่ได้ขวางโลกนะ คุณอาจจะจ่ายเงินไปนั่งตรงนั้นไปเจอเขา ถ้าเป็นเงินเยนไม่ใช่เงินญี่ปุ่น <laughs> เงินที่ไม่ได้กู้หนี้ยืมสิน เงินเหลือเฟือคุณไปได้เลยแต่ถ้าเงินเนี้ยคุณต้องกู้หนี้ยืมสินเขาเพื่อจะเอาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางอย่าเข้าไปค่ะ วิธีคือคุณทำตัวให้ดี พอ ก่อน แล้วเขาเหล่านั้นเขาอยากเจอคุณโดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินสักบาท อืม พูดไปก็เหมือนโม้อีกนะ ครูสอนโยคะในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเมื่อประมาณประมาณเกือบสามสิบปีที่แล้ว มีลูกค้ามีลูกค้าลูกศิษย์อืมเขาเป็นลูกค้าของโรงพยาบาลเออโรงพยาบาลเรียกลูกค้า เขาอ่านหนังสือของครูแล้วเขาก็ถามเขารู้ว่าครูสอนอยู่ที่นั่น เออเขาก็เลยบอกติดต่อมาทางโรงพยาบาลบอกว่าขอเบอร์โทรครูขอให้ครูเนี่ยไปสอนเขา ที่บ้าน เป็นบุคคลระดับประเทศครูจะไม่พูดว่าเป็นใครอ่ะอย่างที่บอกอย่างครูไม่ชอบครูไม่ชอบใครมาพาดพิงไม่ชอบเอาคนดังมาหากิน แต่เขาเป็นคนดัง ผู้คนรู้จักหมดแหละแต่ครู ครูเข้าไปที่นั่น แล้ววันนั้นครูก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เพื่อนนัดกินกันว่าไม่ว่างฉันต้องไปเนี่ยฉันไปสอนคนนี้ก็เลยบอกเขาเพื่อนก็ตกใจ เฮ้ย ถ้าแกไปสอนเขาได้ยังไงอะ แกไปรู้จักเขาได้ยังไงอะ แกเข้าไปทางไหน ครูก็เลยครูก็เลยบอกว่าฉันไม่ได้เข้าไปว่ะ เขามาหาฉัน เขาตามหาฉัน เพื่อนมันก็หมั่นไส้มันไม่เชื่อครูมันหาว่าครูโม้ตั้งแต่นั้นมาครูก็เลยไม่ค่อยคุยกับเขาเขาก็มาคุยกับครูเออ คนเรียนตามหาครูจริงๆโอ้ทำไมตามหาครูล่ะ ผลงานค่ะ ผลงานเขียนผลงานให้ความรู้ตอนนั้นครูเปิดเอ่อเว็บไซต์ ตอนนี้ปิดไปแล้วมันมีช่วงนึงที่ครูครูดูแลไม่เป็นมันมีช่วงนึงที่แบบครูปิดไป ตอนนั้น ครูทำให้ความรู้คน เยอะมาก ทั้งออกหนังสือทั้งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เป็นแฟนหนังสือเขาซื้อหนังสือเพราะเพราะเขาเป็นบัณฑิตไงเขาเป็นบัณฑิตเขาก็ไปซื้อหนังสือไง ซื้อหนังสือในร้านหนังสือ ซี เอ็ด บี ทู เอส อะไรเงี้ยเขาไปซื้อไปเจอหนังสือครูแล้วเขาอ่านแล้วเขาก็เออติดตามเขาเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่ครูทำไว้เขาก็ไปตามแล้วดูปั๊บ เขาจึงเกิดความรู้สึกว่าเขาอยากเรียนกับครูไง เขาก็เลยโทรไปที่สำนักพิมพ์นะคะ ถามสำนักพิมพ์ว่าครูเนี่ย สอนอยู่ที่ไหนอ๋อครูสอนอยู่โรงพยาบาลเปาโลค่ะ เขาก็เลยโทรไปที่โรงพยาบาล เออแล้วก็ถามว่าขอขอติดต่อครูจะให้ไปสอนเขา นี่ไง บัณฑิตเนี่ย คุณไม่ใช่วิ่งไปหาเขา แต่คุณต้องทำคุณเองให้เป็นบัณฑิตมากพอที่เขาต้องการ เขาต้องการจะมาหาคุณ เหมือนกัน ครูรู้ไหมว่า ครูขายประกันอัคคีภัย ประกันไฟไหม้บ้านเนี่ย ครูขาย คนที่จะซื้อครูอ่ะ มียุคที่คือตอนที่ครูสอบใหม่ๆค่ะ ครูอ่ะไม่กล้าขาย ด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบว่าเป็นครูใช่ป่ะเราเป็นคนให้ความรู้แล้วครูจะระมัดระวังเอ่อคล้ายๆเราเป็นสื่อสาธารณะเวลาครูพิมพ์อะไรเนี่ยทุกอย่างเนี่ยถ้าไม่ชัวร์ครูจะไม่ทำไม่ชัวร์ครูจะไม่พิมพ์ไม่แน่ใจครูจะไม่ให้คำแนะนำอะไรที่ครูตอบไม่ได้ครูจะบอกครูตอบไม่ได้ ปรากฏว่ามีคนจะซื้ออ๋อประกันรถยนต์เขาจะซื้อประกันรถยนต์แล้วครูบอกอย่าเพิ่ง ไปอย่าเพิ่งฉันยังขายไม่เป็น แต่ฉันจะซื้อแล้วไอ้ทางทางโบรกเกอร์ก็บอกว่าเอ้าทำไมครูไม่ขายอืม ยังไม่ขาย เงินมารอตรงหน้าคอมมิชชั่นก็มีทำไมไม่ขายไม่ เพราะฉันยังไม่มีความรู้มากพอ ฉันยังไม่เข้าใจกฎหมายฉันยังไม่เข้าใจว่าไอ้นี่เคลมได้ไอ้นี่เคลมไม่ได้ฉันยังไม่เข้าใจเรื่องพระราชบัญญัติพรบเอ่อประสบอุบัติเอ่ออะไรนะวินาศภัยตอนนั้นยังไม่พร้อมไม่พร้อมอีฉันไม่ขายค่ะ ไม่ขาย เพราะยังไม่รู้จริง นี่คือคือลักษณะของคนที่ทำตัวคือเราวางตัวให้มีคุณภาพ ตัดภาพไปที่คนอื่นๆที่ไปอบรมพร้อมๆกับคุณเนี่ยนะ พี่ช่วยหนูซื้อหน่อยสิเนี่ยหนูกำลังทำยอดตอนนี้หนูกำลังทำยอดเป็นโน่นเป็นนี่ค่าคอมเนี่ยหนูขาดตังขาดอยู่เนี่ยช่วยซื้อหนูหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่สไตล์ครูค่ะครูจะไม่ขอให้ใครช่วยซื้อในสิ่งที่ครูจะขายครูยังไม่เข้าใจเลย พอครูศึกษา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 คุณเชื่อไหมว่า ลูกค้าต้องการจะซื้อกับครูเขาถามครูว่าไงรู้ไหม เมื่อไหร่จะพร้อมขายสักทีคะ เออทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะเพราะเขารู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ครูพร้อมขาย เพราะเขารู้ว่าผู้หญิงคนนี้ ถ้าตัดสินใจทำอะไรแล้ว ครูจะต้องรู้จริงแล้วจะต้องดูแลเขาจริงจะต้องเอาใจใส่เขาจริงๆจะต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องจะไม่ตีหัวเข้าบ้านจะไม่ปิดบังข้อมูล นี่คือเหตุผลที่ พูดไปเหมือนหน้าหมั่นไส้เนาะ คนซื้ออยากซื้อ โดยที่ครูไม่ต้องเดินไปเคาะตามประตูบ้านว่า ช่วยหนูซื้อหน่อยเถอะ นึกออกยัง หลักการเดียวกันค่ะ ถ้าคุณอยาก ได้เพื่อนที่เป็นบัณฑิต คุณไม่ต้องไปเดินบอกว่ามาคบฉันหน่อยสิฉันอยากมีเพื่อนบัณฑิตเอ้ยฉันอยากคบคนดีๆคุณทำตัวเหมือนเขาหรือยัง คุณไปหน้าห้องสมุดสมมตินะไปหน้าห้องสมุดแล้วเห็นคนเดินออกมา เฮ้ยฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอจังเลยฉันเห็นเธออ่านหนังสือเยอะๆแล้วฉันรู้สึกว่าเธอเท่จังเลย แล้วคนนั้นก็หันมามองคุณว่าแต่ฉันไม่เคยเห็นเธอในห้องสมุดเลยนะ นึกภาพออกยัง คุณอยากคบคนที่เป็นนักอ่านโอ้ดูใส่แว่นดูเท่จังเลยโอ้ท่าทางเธอเป็นเด็กเรียนนะฉันอยากคบเด็กเรียนจังเลย แล้วไอ้เด็กเรียนคนนั้นก็มองเธอมอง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 เธอในลักษณะว่า แต่ตอนฉันเข้าห้องสมุดฉันไม่เห็นเธอนะ เห็นไหมคะว่า มันมันจะเป็นแรงผลักไงคุณไม่เหมือนเขาแต่คุณอยากไปเป็นเพื่อนกับเขา คุณไม่ได้ขยันเท่าเขา เออเหมือนคุณไปเห็นดาราหุ่นดีอ่ะโอ๊ยฉันอยากหุ่นอย่างเธอบ้างจังเลยทำไงฉันจะมีหุ่นอย่างเธอบ้าง ถ้าเขาตอบจริงๆคุณคุณรับคำตอบได้ปะล่ะ ถ้าเขาเป็นคนแรงๆตรงๆเหมือน <laughs> เหมือนที่คุณตอบ แล้วเธอออกกำลังกายบ้างปะ แล้วเธอกินอะไรวันๆนะ เธอเคลื่อนไหวร่างกายเยอะแค่ไหนเธอเคยวิ่งไหม ดาราคนหนึ่งอ่ะไม่เอ่ยชื่อนะเขาเป็นพิธีกรในงานเปิดตัวหนังสือของครูนะ ดาราอันดับต้นๆของประเทศเลยค่ะ นะคะ เขาบอกว่าเขาตื่นขึ้นมาตอนเช้า ซิทอัพวันละเป็นพันสิ่งแรกที่ทำนะ ตีสี่ตีห้าลุกขึ้นมาซิทอัพเล่นหน้าท้องอ่ะ เพราะเขาเป็นดารา หรือเปล่าเปล่า แต่นั่นนะคือทำให้เขาเป็นดารางงป่ะเออเราจะรู้ว่าอ่ะก็ใช่สิก็เขาเป็นดาราดังเป็นนางเอกระดับต้นๆของประเทศอ่ะเขาก็ต้องเล่นหน้าท้องสิไม่ใช่ค่ะ การดูแลหน้าท้องการดูแลร่างกาย การรับผิดชอบ คุณนึกภาพออกไหมคนเป็นนางเอกหนังนางเอกละครช่องสามระดับประเทศอ่ะ สะโพกมันเริ่มเนี้ยพุงยื่นเนี่ยใครจะใครก็จะให้เล่นนะ ไม่ใช่ว่า คนจะมองเขาเขาเป็นเขาเป็นดาราเขาถึงต้องทำอย่างนั้นไม่ใช่เพราะเขาทำอย่างนั้นเขาถึงได้เป็นดาราค่ะ นึกออกยังเพราะฉะนั้นเหมือนกันคุณอยากเจอคนดีๆคุณอยากมีสังคมดีๆคุณอยากมีเพื่อนดีๆคุณอยากเอ่อเจอคนที่มีสาระเจอคนที่พาชีวิตคุณเติบโตเจอคนที่มี growth mindset แต่คุณยังมี fixed mindset อยู่ คุณก็ไม่คู่ควรค่ะ อืม อย่างหลายคนบอกเฮ้ย เพื่อนบ้านครูอะสมมตินะอยู่แถวบ้านครูเขาดูคลิปครูอยู่เฮ้ยอยากเป็นเพื่อนกับครูเออแต่ครูเห็นโอ้เจ๊วันๆก็นั่งจับกลุ่มตรงสโมสรอะไรนั่งนินทาชาวบ้านชาวช่องครูก็ไม่คบด้วยค่ะ ไม่ออกอย่างเพราะฉะนั้นการที่เราอยากมีสังคมที่ดี ไม่ต้องไปวิ่งหาไม่ต้องไปไม่ต้องไปซื้อตั๋วไม่ต้องแบบเฮ้ยฉันจ่ายเงินเองได้จะไปเจอรายล้อมด้วยคนดีๆไม่จงทำตัวเองให้ดีพอแล้วเดี๋ยวอ่ะมันจะมีแรงดึงดูดเข้ามาหากันเองเหมือนครูเข้าห้องสมุดแล้วเจอเพื่อนเจอคนที่อยู่ในห้องนั้นแล้วเจอกันบ่อยๆก็ยักคิ้วให้กันอ่ะตอนหลังก็คุยกัน อ้าวเธออยู่สำนักพิมพ์นี้เหรออ๋อของฉันพิมพ์เอ้ยฉันก็เคยเห็นหนังสือของเธอแวบๆนะนี่ไง จงทำตัวเองให้เป็นคนคนนั้นก่อนเป็นคนคุณภาพก่อนแล้วไม่ต้องไปวิ่งหาคนคุณภาพจะเป็นเพื่อนเราเองโอเคไหมสรุปคลิปนี้นะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครต้องการปรึกษาคุณเป็นการส่วนตัวค่อยแอดไลน์มาจองเวลาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 ค่ะ